พวกคันเป็นยังไงบ้างพวกเราสบายพระเจ้าค่ะสบายสรายมันค่ะไงสบายสบายมังยังไงพวกเราสู้สู้นะสู้สู้พวกเราสู้สู้พวกเราสู้สู้พวกเราสู้สู้ไปโย่ไปโย่สู้คันไงเรื่อยังก ยังพระเจ้าค่ะพวกเราสบายมากเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราไปพักกินข้าวก่อนนะดีพระเจ้าค่ะได้ไหมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนจะได้มีแรงสู้ต่อนะพระเจ้าค่ะไปพวกเราไปพวกเราไปกินข้าวก่อนทนร้อกแล้ว กินจริงๆด้วยน่ากินชะมัดเลยหนูน่ากินจริงๆลูกแต่พอเบามือหน่อยลูกเดี๋ยวเขาจะช้ำหมดเดี๋ยวจะดึงขึ้นมากินนะเนี่ยหนูชอบทาอะไรลูกผัดผักบุ้งดีไหมอ,ไรอร่อยอร่อยใช่หนูชอบกินผักหนูเป็นเด็กดีชอบกินผักเยี่ยมมากๆเลยลูกกินผักเยอะแข็งแรงอารมณ์